Saka has a pop! To keep this intensity up now in the second half. Leading 1-0 at the moment. He's had a shot! Commitment. Saka brings the ball, tries a shot! Brilliant. Quite a day at the office for him. Well, he's been the outstanding player on the pitch, devastating in front of goal. What a display. What a player. A two-goal lead and their
Fingers down my spine. Girl, you look mighty
สวัสดีครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ทำตามคำเรียกร้องนะครับ มีหลายคนเนี่ยอยากจะให้รีวิวดาวรุ่งของอาร์เซนอลครับในแพ็คของ Featured Player รอบปัจจุบันนี้นะครับบูกาโยซาก้านั่นเองนะครับผมซาก้าร่างนี้เนี่ยตัน 98 เลยนะฮะเมื่อทำเลเวลตันณตำแหน่ง LMF มิดฟิลด์ฝั่งซ้ายนะครับอายุ 19 ปีเท่านั้นครับเท้าหลักคือเท้าซ้ายนะครับผมนี่จากโปรไฟล์สามารถยืนได้หมดเลยตั้งแต่แบ็คจนถึงปีกสูงอ่ะทั้งซ้ายทั้งขวา CMF ก็ยืนได้ AMF ก็ยืนได้นะครับ เดี๋ยวลองจับยืนดูนะ LMF 98 CMF 95 นี่คือยังไม่ได้กด Position Booster นะครับผมถ้าปีกขวา RMF เนี่ย94 นะ แบ็คเท่าไหร่ฮะ แบ็ค94 เลยนะ แบ็คซ้าย 94 แบ็คซ้าย 94 นะครับ มิดฟิลด์ฝั่งซ้าย 98 ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแผนถ้ายืนสูงเป็นยังไงฮะ ยืนสูงนะครับ RWF 91 นะฮะ ปีกขวานะ ปีกขวานี่คือยังไม่ได้กด Position Booster นะครับ ปีกซ้ายก็พลัง drop ลงไปนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะรีวิว หลักๆเลยนะฮะ มิดฟิลด์ฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็ปีกตัวสูงนะครับผมให้ดูกันไปเลยนะครับว่าแต่ละตำแหน่งเนี่ยซาก้ายืนแบบไหนถึงจะดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดค่าพลังกันก่อนนะครับสำหรับร่างนี้เป็นร่างที่ซาก้าเนี่ยมีค่าพลังสูงที่สุดนะฮะเดี๋ยวเปรียบเทียบกับร่างเก่าให้ดูด้วยนะครับเกมรุก 84 ฮะ ball control 92 นะครับ เลี้ยงบอล dribbling 99 เต็ม max ฮะ เลี้ยงบอลที่ความเร็วต่ำนะครับ 91 นะครับ ส่งสั้นส่งยาว 91 86 ส่งยาวดีด้วยนะ โยนบอลนั่นแหละครับผม โยนลูกโด่งนะดีด้วยนะฮะสำหรับใครที่ชอบแบบเปิดโหม่ง gaming นะ จบสกอร์ finishing 82 นะครับ ลูกปั่น side 85 speed 99 แน่นอนฮะ speed ต้นก็ 99 นะครับ นี่เป็นสายจรวดอยู่แล้วนะครับผม Kicking Power ไม่ได้ยิงเบาด้วยนะ Kicking Power 90 นะครับเป็นปีกที่ยิงแรงพอใช้ได้นะครับ ถ้าเทียบกับปีกด้วยกันเนี่ย แต่ว่าจุดอ่อนอาจจะมีในเรื่องของความแข็งแกร่งความบางนะ ก็สไตล์ปีกเนี่ยสไตล์ปีกนี่ก็ต้องมีความบางเป็นพิเศษนะ เพื่อจะได้ผิวลมนะ <laughs> ความแข็งแกร่ง 80 นะครับผม การทรงตัว balance 99 เต็ม max ไปเลยครับ ความอึด 94 เท้าหลักของซาก้าคือเท้าซ้ายใช่ไหมการใช้เท้าขวานะครับ ความคล่องแคล่ว 1 เท่านั้นนะครับผมความแม่นยำ 3 นะครับ สกิลนะครับ มี 7 สกิลฮะ มี 3 สกิลครองบอล skill defense Marseille turn step and ball control นะฮะ สกิลตอกส้นheel trick one touch pass สกิลทำชิ่งนะครับผม low latest pass สกิลเปิดบอลต่ำนะครับ แล้วก็สกิลเรียกฟาวล์ gamemanship นะครับ playing style ของซาก้าจะเป็น prolific winger หรือปีกธรรมชาตินะครับ แต่ว่า prolific winger จะแสดงผลณตำแหน่ง LWF และ RWF เท่านั้นนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวโดยการจับซาก้ามายืนแต่ละตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาประเมินกันนะว่าแต่ละตำแหน่งเนี่ยจะเล่นสไตล์ไหนดีนะครับผมเบื้องต้นนี้ช่วงต้นจะยืน LMF ตามโปรไฟล์ก่อนนะฮะนี่คือยืน LMF นะครับ เดี๋ยวพอสลับตำแหน่งเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงนะ แต่ช่วงต้นนี้ยืน LMF ก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้ Featured Player จะมีออกมาแล้ว 5 เวอร์ชันนะฮะ นี่เป็นครั้งที่ 5 นะครับ ซึ่งเป็นครั้งที่มีค่าพลังสูงสุดนะครับ จุดเด่นของซาก้าก็คือเป็นปีกที่มีความเร็วสูงนะครับ สปีดต้น 99 สปีด 99 สำหรับร่างนี้นะฮะ แล้วมีความคล่องตัวในการครองบอลสูงมากครับ ดูฮะ ดูจังหวะการโยกการเลื้อยนะครับ ยืน LMF ฮะ แล้วเท้าหลักคือเท้าซ้ายแน่นอนนะครับ จังหวะจะเน้นจากการเข้าทำริมเส้นแล้วปาดเข้าไปหรือเปิดเข้าไปให้กับกองหน้าเพื่อเข้าทำแบบนี้นะครับ ลักษณะการเข้าทำการใช้จุดเด่นของซาก้าจะเป็นแบบนี้เพราะว่าเท้าหลักของเขาคือเท้าซ้ายนั่นเองนะครับผมนี่ฮะจังหวะการม้วนการล็อกการคึงแล้วกระชากลากเลื้อย หาพื้นที่ไปริมเส้นเนี่ยตรงนี้จะเหมาะกว่านะครับสำหรับยืน LMF นะ แต่ถ้าเกิดว่าจะตัดเข้ามายิงเนี่ยมันจะต้องเป็นปีกที่ถนัดเท้าขวานะฮะปีกซ้ายถนัดเท้าขวานะฮะมันจะเป็นคนละสไตล์กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบใช้ปีกเข้าเปิดนะครับ ใครที่ชอบเปิดโหม่ง gaming นะก็ LMF เนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ แต่ Playing Style ของซาก้าคือ Prolific Winger นะครับ อย่างที่กดให้ดูแล้วนะครับ Prolific Winger จะแสดงผลเฉพาะปีกซ้ายปีกขวานะฮะ LWF และ RWF เท่านั้นนะครับผมยืนมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายหรือปีกต่ำแบบนี้เนี่ยProlific Winger จะไม่แสดงผลนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเอาซาก้ามายืนเป็น LMF เนี่ยซาก้าจะเป็น Off Style ทันทีนะครับ Off Style คือนักเตะจะเคลื่อนที่ตามตำแหน่งและค่าพลังเท่านั้นนะครับผมจะไม่ได้มีจุดเด่นของ Playing Style Prolific Winger เข้ามาเกี่ยวข้องเนาะถ้ายืน LMF หรือ RMF แบบนี้นะครับผมคือเขาจะ เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงมากกว่านะครับ เคลื่อนที่ตามค่าพลังนะฮะคือจะไม่ค่อย เคลื่อนที่ตัดเข้ามาข้างในเพื่อเชื่อมเกมคล้ายๆกับ Prolific Winger Prolific Winger เนี่ยก็จะมีบางครั้งนะครับผมที่ลงมาตัดเชื่อมเกมกับมิดฟิลด์หรือกองหน้านะ แต่ว่าก็ไม่ได้ลงมาบ่อยเท่ากับ Roaming Flank นะครับ เดี๋ยวพอผมจับไปเล่นเป็น Prolific Winger ที่เป็นปีกซ้ายปีกขวาตัวสูงเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นภาพนะ แต่ตอนนี้ดู LMF ก่อนนะ จะเห็นว่าเขาเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง เพราะฉะนั้นมันเหมาะสำหรับใครที่ชอบการเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง และไม่ต้องให้ปีกตัดเข้ามาข้างในเพื่อรับบอลนะ คอยที่อยู่ที่ริมเส้นเลยอ่ะคอยริมเส้นอย่างเดียวนะ แล้วก็ให้มิดฟิลด์เนี่ยเป็นตัวเปิดนะฮะเป็นตัวชงหรือตัวโยนให้เขานะฮะแล้วก็ใช้ความเร็วของซาก้าเนี่ยกระชากลากเลื้อยไปริมเส้นแบบนี้ แล้วสไตล์การเข้าทำคือเปิด โดยเท้าซ้ายเป็นเท้าข้างที่ถนัดนะฮะให้กับกองหน้าตัวเป้านั่นเองนะครับเนี่ยเขาจะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงนะฮะ คล้ายๆกับวิงแบ็กที่เติมขึ้นมา คล้ายๆกันนะฮะ แต่ถ้าบางจังหวะมันจะวิ่งขึ้นมาทับกับแบ็กที่เติมขึ้นมาเนี่ยก็จะมีตัวใดตัวหนึ่งนะฮะวิ่งหุบเข้าไปข้างในนะครับเพื่อเหมือนเปิดพื้นที่หรือดึงกองหลังออกนะครับอันนี้เราต้องสังเกตการเคลื่อนที่ของ AI นะมันก็ไม่ได้ 100% แต่มันก็มีอะไรที่ยืดหยุ่นบ้างนะครับแต่ภาพรวมเนี่ยเขาจะเคลื่อนที่ริมเส้นมากกว่าที่จะเข้าไปด้านในนั่นเองสำหรับถ้าเอาซาก้ายืนมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายนั่นเองครับนี่โยนไปอย่างเทพเลย โยกและโยนโยกและโยนแต่ว่าลาฮีมฮะกระโดดตีลังกาจริง ดูฮะเนี่ยความคล่องตัวมีจะใช้จังหวะโยกนะฮะแล้วเปิดบอลดีด้วยนะครับจากด้านข้างอ่ะอันนั้นคือ LMF นะครับค่าพลัง 98 นะครับทีนี้เดี๋ยวลองเปลี่ยนแผนครับ ทีมชาติอังกฤษเนี่ยในฟุตบอลยูโร 2020 เนี่ยซาก้าจะรับหน้าที่ปีกขวาส่วนใหญ่นะฮะปีกตัวสูงเลยนะครับก็คือ RWF นะครับเดี๋ยวผมจับซาก้ามายืน RWF แล้วเอาลาฮิมสลิงนะฮะยืนเป็นปีกซ้ายแรดฟอร์ดยืน CF แรดฟอร์ดไอคอนเนาะก็จะเป็นภาพแบบนี้นะครับทีนี้ ค่าพลังเนี่ยจะ drop ลงไปที่ 91 เลย ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้กด Position Booster นะนี่จะเป็นสีเขียวจางๆแบบนี้นะยืน RWF นะครับอยู่ที่ 91 เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครจะจับซาก้ามายืนเป็นปีกขวาตัวสูง RWF แบบนี้นะ แนะนำให้กด Position Booster นะครับแล้วกดให้เจอ RWF นะครับ กดไปเรื่อยๆนะ ค่าพลังจาก 91 เนี่ยก็จะบวกไปอีก 2 แต้มนั่นเองนะครับจะเป็น 93 นะครับได้แล้ว RWF แบบนี้นะอันนี้ก็ ตรงตามที่เซาเกตชอบให้ซาก้ายืนก็คือยืนปีกขวาแบบนี้นะครับ 93 นะ อันนี้คือกด Position Booster นะครับเดี๋ยวดูในเกมนะครับการเคลื่อนที่จะแตกต่างกับยืนมิดฟิลด์ตัวต่ำ LMF RMF นิดนึงนะนี่ พอยืนปีกขวาแบบนี้นะครับแล้วเขาจะมีส่วนร่วมในการจบสกอร์มากขึ้นนะหนึ่งก็คือเป็น Prolific Winger นะฮะ Playing Style Prolific Winger จะแสดงผลนะครับทำให้ ปีกที่มี Playing Style เป็น Prolific Winger แล้วยืนปีกขวาหรือปีกซ้ายตัวสูงแบบนี้เนี่ยก็จะมีบางจังหวะที่ตัดเข้ามาเชื่อมกับมิดฟิลด์นะคล้ายๆกับ Roaming Flank แต่อย่างที่บอกไปนะจะ ลงมา ไม่บ่อยเท่ากับ Roaming Flank นะ แล้วที่สำคัญคือเท้าหลักของซาก้านี่คือเท้าซ้ายนะครับผมพอไปยืนปีกขวาแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เขามีเหลี่ยมในการยิงโดยการปั่นหรือว่าการตัดเข้าไปยิงด้วยเท้าซ้ายเท้าข้างถนัดมากขึ้นนะดูจังหวะเปิดฮะเมื่อเปิดเนี่ย ประสิทธิภาพก็จะน้อยลงในทางตรงข้ามเลยนะครับเพราะว่าต้องเปิดด้วยเท้าขวานะครับแต่ว่าจังหวะเลื้อยเข้าไปเนี่ยมันจะเข้าเท้าซ้ายนะครับก็จะเป็นความหลากหลายในการใช้ปีกเข้าไปทำประตูมากขึ้นนั่นเองนะครับอารมณ์จะเหมือนกับเราสลับซานโชเนี่ยซึ่งซานโชเท้าหลักคือเท้าขวาเนี่ยสลับซานโชไปเล่นเป็นปีกซ้ายนะครับแล้วเอาซาก้ามาเล่นเป็นปีกขวานะครับจะทำให้ปีกทีมชาติอังกฤษของเรานะถ้าเกิดใครทำฟูอังกฤษนะก็จะมีปีกที่สามารถตัดเข้าไปยิงได้มากขึ้นนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมทำประตูได้นะครับผมก็ตัดเข้าไปด้วยเท้าซ้ายนะฮะเท้าหลักนะครับทีนี้ skill เนี่ยเขามีน้อยนะ skill ยิงไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ชอบซาก้าแล้วชอบปีกที่ตัดเข้าไปทำประตูแบบนี้นะฮะเปิด skill เพิ่มเลยนะครับผมคุณจะเปิดให้เจอ Rising Shot หรือว่า Long Range Shooting ก็ได้นะครับหรือว่า Dipping Shot ก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบเลย skill ยิงนะฮะนี่ฮะหมุนแล้วยิงนะครับผมความคล่องตัวมีสูงอยู่แล้วนะครับ balance 99 อยู่แล้วตัดเข้ามาฮะ วกเข้ามานี่ดูการครองบอลฮะซัดด้วยซ้าย หลายคนชอบลักษณะการเล่นของปีกแบบนี้มากกว่านะครับถ้าดีใจเหมือนเอ็มบัปเป้แล้วก็มีตัว warp มาจากข้างหลังด้วย <laughs> มีพลังงานบางอย่างจากด้านหลังถ้าดีใจท่านี้มัน bug นะครับ <laughs> มีตัว warp มาด้วย ดูฮะ เท้าหลักคือเท้าซ้ายนะครับถ้าจังหวะที่เป็นไปได้เนี่ย AI ก็จะเน้นให้นักเตะยิงเท้าหลักมากกว่านะครับนี่ ดูเหลี่ยมนะฮะนี่จะเข้ามานะครับแล้วมันก็จะเข้าเท้าซ้ายนะครับตัดเข้ามาลากที่มาละตุ้ม เนี่ยจะมีโอกาสแล้วก็มีส่วนร่วมในการทำประตูมากขึ้นนะฮะถ้าเอาซาก้ามายืนเป็นปีกตัวสูงนะครับถึงแม้ว่าค่าพลังมันจะ drop ลงมาอยู่ที่ 93 นะครับแต่ว่าศักยภาพในรายละเอียดในเรื่องของความเร็วความคล่องตัวของเขาเนี่ยก็ น่าเล่นเหมือนกันนะสำหรับปีกตัวสูงแล้วยืน RWF แบบนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะถ้าเกิดว่าใครเอาไปทำเป็น full ทีมชาติอังกฤษโดยเฉพาะช่วงนี้มี matchday ที่เป็นทีมชาติใช่ไหมแล้วใช้ทีมชาติอังกฤษแล้วเล่นแผนที่มีปีกแบบนี้เนี่ยเอาซาก้าไปยืนปีกขวาเอาซานโชมายืนปีกซ้ายนะครับผมก็เหมาะเหมือนกันนะครับ ส่วนใครที่เล่นแผนที่ไม่มีปีกอย่าง 4-3-1-2 เนี่ยไม่มีปีกเลยนะฮะอาจจะจับไปเล่นเป็น CMF ก็ได้ครับแต่ว่าก็จะเป็น off style ไปนะเป็นมิดฟิลด์ที่เป็น off style ไปนะครับการเคลื่อนที่ก็ตรงตามตำแหน่งโอ้โหดูจังหวะม้วนครับมักเซย turn แล้วซัด จังหวะนี้จะเข้าสวยมากอ่ะทีนี้นะครับ เราต้องลองฮะต้องลองจับมายืนเป็นปีกซ้ายดูบ้างครับสลับกันดูนะถ้า ยืนเป็น LWF นะครับผมยืนเป็นปีกตัวซ้ายนะฮะ ไม่ใช่ LMF นะ อันนี้จะเป็น LWF นะครับ ค่าพลังจะตันอยู่ที่ 93 แบบไม่ต้องกด Position Booster นะครับ แน่นอนฮะ ลักษณะการเล่นก็จะคล้ายๆกับ LMF หรือ Midfield ฝั่งซ้ายนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างไปก็คือจะยืนสูงกว่านะครับ แล้วก็ Playing Style Prolific Winger จะแสดงผลด้วยนะครับ แต่ว่าจังหวะการเล่นก็คล้ายๆเดิมก็คือเราจะต้องใช้จังหวะความคล่องแคล่วความพลิ้วความเร็วของเขานะครับตัดไปริมเส้นแล้วก็จ่ายให้กับกองหน้าเข้าทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าตัดเข้าไปยิงเนี่ยมันก็ไปเข้าเท้าขวานะครับ มันก็อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ แต่ว่าความแม่นยำเนี่ยมีค่าที่ 3 นะครับ ความคล่องแคล่ว 1 นะ การใช้เท้าขวานะครับ การเลี้ยงบอลเนี่ยอาจจะไม่คล่องแคล่วเท่าไหร่นะครับ หรือว่าการ จับบอลนะครับ หรือว่าจับสัมผัสแรกเพื่อมาเข้ายิงเท้าขวาเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะฮะ ไม่เหมือนกับตอนที่ยืนปีกขวานั่นเองนะฮะ เนี่ยครับ จะมีส่วนร่วมกับตรงกลางมากขึ้นนะครับ ถ้ายืนเป็นปีกตัวสูงนะครับ แล้ว skill นี้ก็ทำงานเช่นกันนะครับ Gamesmanship skill เรียกฟาวนั่นเองนะครับ สังเกตดีๆนะ คู่ต่อสู้เนี่ยยังไม่ได้ยกมือมาเลยนะ โอ้โดนคางครับ เหมือนโดนหน้าอกนะ แต่ว่าเจ็บที่ตาครับ <laughs> เข้าซ้ายตูมเนี่ยอย่างไรก็ดีมันก็ต้องเน้นเท้าซ้ายไว้ก่อนนะฮะ ถ้าเกิดว่าจะยิงทำประตูนะครับ แล้วสรุปเนี่ยยืนตำแหน่งไหนดีฮะ1ครับ ขึ้นอยู่กับแผนการเล่นของเรานะฮะ เราใช้แผนที่มีปีกตัวสูง LWF RWF หรือเปล่า หรือว่าเราเล่นแผนที่มีแค่ RMF RLMF นะฮะ ได้หมด หรือว่าคุณเล่นแผนที่ไม่มีปีกเลยนะฮะ จะจับไปเล่นเป็น CMF Off Style ก็แล้วแต่ความถนัดนะครับผม แล้วก็วิธีการเล่นของคุณเนี่ยชอบใช้ปีกตัดเข้ามาทำประตูไหม หรือว่าชอบเปิดมง เปิดเข้าทำหรือว่าตัดไปริมเส้นแล้วหักเข้ามาให้กับกองหน้าเข้าฮอตนะฮะ ขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นของเราด้วยนะครับผมอ่ะน่าจะเป็นแนวทางในการเลือกใช้ซาก้าให้เหมาะสมกับทีมของเราแผนของเราแล้วก็วิธีการเล่นของเรานะครับ โอเคนะครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณคุณต่อนะฮะที่ให้ยืม ID มารีวิวบูกาโย่ ซาก้าในคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ลื่น ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
Looking for space out wide. And here's Davis. Oh, he's found him in space. He's gone for it. Oh, just wide. That's just plain unlucky. There were many, me included, who thought that was going in.